ค่ะมาพบกับพวกเราชาว Sanyu Channel นะคะ ก็วันนี้เราจะมานำเสนอ process Illumination นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกระบวนการทำงานของ Illumination ได้เลยค่ะ ค่ะเราก็ได้มาอยู่ใน process ของ Illumination แล้วนะคะ ก็อยากรู้ว่าขั้นตอนการทำงานเป็นแบบไหนคะ
ครับเบื้องต้นก็เป็นการตรวจสอบแสงนะครับ ที่มันออกมาจากการแสดงผลของชิ้นงานนะครับ โดยที่มันใช้ตัวกล้องนะครับ เป็นตัวจับแล้วก็มาคำนวณเป็นพิกเซลนะครับ เพื่อตรวจสอบว่าได้ค่าตามที่ลูกค้ากำหนดหรือเปล่า
ค่ะแล้วเกณฑ์การตัดสินใจของเครื่องอะค่ะ วิธีการหรือว่า standard ต้องกำหนดยังไงคะ
ครับเบื้องต้นนะครับ เราจะใช้ตัว master นะครับ ในการเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็นำมาคำนวณเป็น standard นะครับ หากเครื่องอ่านค่าได้มากหรือน้อยกว่า standard ที่เราตั้งไว้นะครับ มันก็จะโชว์ NG ตรงมอนิเตอร์นะครับ
แล้วถ้าปฏิบัติงานแล้วเจองาน NG หนูจัดการยังไงคะ
อยู่เงียบรอแล้วก็แจ้งหัวหน้างานค่ะ
แล้วเครื่องคำนวณว่าโอเคแล้วหนูตรวจสอบชิ้นงานด้วยอะไรคะ
สแตมป์มา
ค่ะสำหรับ Process Illumination นะคะ เราก็ได้นำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้ติดตามพวกเราใน EP ถัดไปค่ะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ใน Sanyu Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย